เอาหวัดดีครับผมพบกับผมเด็กในมุ้งกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็คืนนี้นะครับผมผมก็มาอยู่ในป่าริมคลองนะครับคืนนี้มาคนเดียวนะครับผมกะว่ามาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังโดยเฉพาะเลยครับคืนนี้ก่อนนี้ไปชมคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมกาเรื่องคืนนี้นะครับที่ว่าผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน ผมลั่นมาถ่ายคลิปนะครับ ก่อนจะเล่าให้ฟังคืนนี้นะครับก็ ผมจะบอกว่าเมียผมไม่ได้มาผมมาคนเดียว นะครับผมก็ไปเข้าเรื่องกันเลยก็มีนายพรานนะครับผมนายพรานคนหนึ่งชื่อว่าเอื้อนหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับมีคนประมาณอยู่ประมาณสามสิบคนสี่สิบคนประมาณนี้นะครับก็นายพรานเอื้อนนะครับแกชอบไปหาสัตว์ข้าวป่าเย้ยนะครับผมแกจะหาประจำนะครับไปที่หนึ่งสามวันสี่วันนะครับผมพรานเอื้อนมีวิชาอาคมมากมายนะครับคือเรื่องนี้มีคนเล่ามาให้ผมฟังนะครับผมผมก็เอามาเล่าต่อแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน มีอยู่วันนึงนะครับพรานเอื้อนแกเข้าป่านะครับแล้วก็แกชวนนายแดงไปนะครับถึงนายแดงเป็นคนปากไม่ดีนะครับผมปากพลอยนะครับผมบอกนิสัยคนเลยก่อนจะเล่าพรานเอื้อนแกก็พานายแดงนะครับเตรียมกองเตรียมเสบียงเรียบร้อยนะครับแล้วก็พรานเอื้อนพาปืนไปลูกซองหนึ่งบอกนะครับปืนแก๊ปหนึ่งบอกเหรียญครุฑหนึ่งเหรียญแล้วก็พระไปหนึ่งองค์นะครับแกมีวิชาอาคมมากมายไล่อย่างนะครับที่แกได้เข้าไปในป่าอยู่ได้หลายวันวันนั้นแกก็เตรียมตัวเดินทางออกจากบ้านเช้ามืดเลยนะครับผมไปถึงนู่นก็ประมาณห้าโมงเย็นแกนไปเอ็นแกรู้แล้วนะครับว่ามีลูกไส้ซุกนะครับซึ่งแกก็เลยชวนนายแดงไปผ่านเดือนซึ่งแกไปถึงแคบขัดห้างปักเดียวนะครับไปถึงนู่นห้าโมงเย็นเลยนะครับผมแกก็รีบขัดห้างขัดเรื่อยแคบอย่างเดียวเลยนะครับก็เซ็ตเกือบมืดพอดีแกก็ชวนนายแดงนะครับพรานเอื้อนชวนนายแดงกินข้าวก็รีบกินข้าวทำธุระขี้เยี่ยวเสร็จเรียบร้อยแกก็ขึ้นห้างไปนั่งบนห้างซึ่งพรานเอื้อนเล่งมาคำหนึ่งบอกนายแดงว่าอย่าพูดเรื่อยมากถ้าเห็นเรื่อยอย่าพูดอย่าทักนายแดงก็รับปากนะครับแกก็นั่งห้างนั่งจนว่าดึกแล้วนะครับผมประมาณสักเกือบเที่ยงคืนแล้ว ได้ยินเสียงนะครับเข้ามาเคเรื่อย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 เข้ามาใต้คุณเซนนะครับใส่ซุก ถึงกับผ่านเอื้อนนั่นแกก็ จับปืนอยู่แล้วเตรียมเล็งแล้วนะครับ แต่บังเอิญนายแดงไปถึงทัก มีสัตว์ใหญ่มาเถอะ มีสัตว์ใหญ่มามีสัตว์ใหญ่มาบอกไปเนี่ยผ่านเอื้อนคิดแล้วว่าอย่าเล่งอย่าเล่ง แกผ่านเอื้อนก็ว่าเดี๋ยวเล่งดังเดี๋ยวสัตว์ได้ยินหมดเดี๋ยวนี่หมดอะไรแบบเนี้ยถึงผ่านเอื้อนเห็นสัตว์อันก้ามารวยแกก็เพ่งไว้เลยนะครับลูกซองนี่แกก็ยิงไปเลยไม่ได้เล็งลมตึงพอเพ่งไปเลยเห็นเป็นหมูป่าตัวใหญ่นะครับผมนอนอยู่หมูเตือนนั่นแหละคือเล่งยังไงแกก็ไม่เล่งอะไรสักคำนะครับแกก็เงียบแต่ว่านายแดงนะครับพุดขึ้นมาคำหนึ่งปากไม่ดีเลยแกว่าลาปากแกแล้วแหละวันนี้จังวะทีนี้เลยเพื่อนๆหมูอันที่ว่าตายนะครับลมตึงยกขึ้นยืนเลยนะครับคนพองเลยเล่งตึงทุ่งก็พอพลานอ้วนวินอุ้มไม่ใช่ธรรมดาเลยครับหมูตัวนั้นครับเป็นรอยโลขึ้นเขี้ยวยาวนะครับ เป็นหมูทูนพรานเอื้อนก็เห็นแล้วโอ้หมูนี่ไม่ธรรมดาเลยต้องเป็นหมูเลยชู พรานเอื้อนก็หยิบปืนแก๊ปมาเลยยิงนะครับตึงแล้วก็ยืนนิ่งนะครับไม่ใช่ได้ลมยืนนิ่งเลยทีนี้ตาแดงกล้องแกก็ไม่รู้ทำปลือแล้วพรานเอื้อนแกก็หยิบบรรจุกระสุนแกก็ถองกาตานะครับตรงตรงตรงช่วยอยู่ในปืนแก๊ปมันเลยแกยิงอีกทีนึงลมเลยนะครับพอสิ้นเสียงแกก็ม้วนก็ลมพอลมปุ๊บก็แกก็นั่งพออยู่อยู่นะครับแกก็หันไปเลยหันไปเลยนายแดงนะครับผมนายแดงก็ชักนะครับชักชักชักคนพงในเล้งตึงชัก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 ตุงเล้งนายแดงก็เล้งออกมาว่าพวกมึงนะว่ามาย่ามกูถึงทีพวกมึงนายแดงเล้งออกมานะเหมือนกับว่ามีใครมาข้าวร้างนายแดงแดงเล้งมาพวกมึงมาย่ามกูถึงทีพวกมึงมาทำลบลู่กูตาเดือนนั้นแกก็ยกมือไหว้แกก็ว่าแกไม่ได้มาลบลู่เลยแกคือว่าอยากมาครับสัตว์ที่ว่ามันอายุเคยแกจะเอาไปกินไปทำประกอบอาหารไปดำรงชีวิตตัวเองกับครอบครัวซึ่งก็แกก็ตัวแทนเพื่อนด้วยแกว่าเป็นนี้เพื่อนยังมีลูกมีครอบครัวทุ่งเจ้าที่เจ้าทางทุ่งไรนาไม่ยอมเลยตาแกก็ไม่ยอมแกว่ากูจะเอาชีวิตมึงกูจะเอาชีวิตมึงอย่างเดียวคนพงเลยมาคนเดียวด้วยมาเล่าเรื่องแบบนี้มาเอาชีวิตมึงมาเอาชีวิตมึงจังวะกูจะเอาชีวิตมึงไอ้ยาป่านเอื้อนก็ไม่รู้ทำพลูนะครับแกมีคนมีคาถานะครับแกก็นึกได้ตั้งสติแกหยิบปลามาแขวนคอแขวนคอไอ้นายแดงนั่นก็ได้ยินเสียงโหยหวนกับในป่าโหยหวนเลยคืนนั้นจึงก็พอว่านั่นกับนายแดงนั้นให้เป็นปกติป่าเอื้อนสีหน้าเลยทีนี้ว่าอย่าพูดเรื่อยมากอย่าเรื่อยแบบนี้จึงก็นอนทีนี้ครับถ้าพอสิ้นเสียงก็นอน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 ช่วงประมาณหัวรุ่งได้ครับเพื่อนๆก็ได้ยินเสียงกลองยาวตุ้ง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 มาทักแล้วครับนายแดงคนปากไม่ดีนี่ไม่ได้เลยนี่ทักแล้วทักได้ยินเสียงกลองยาวไม่ต้องมาแกเขาเลยมาแกเขาเลยป่านเดือนก็เงียบไม่เล่นเลย ตุ้งดังข้ามาตายคนใจดังมารวยนี่ก็เล่งรวยไอ้คนที่ชื่อแดงนั่นก็เล่งรวยกับเพื่อนป่านเดือนเล่ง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  ป่านเดือนกดไม่ไหวเลยตบไปที่นึงครับแกก็คือตั้งสติแล้วคือนั่นแกไม่เอายิงแล้วทัดแกไม่เอาเลยพอยิงไปแล้วก็คือว่าไม่รู้เป็นไอ้สัตว์อะไรแล้วนะครับจากมูไม่รู้เป็นอะไรเลยตรงที่นี้พอหวานตึงเสียงกลองยาวครับถอยออกไปรวยไกลเขารวยไกลเขารวยทีนี้พอหวานก็แกก็หยิบไอ้นี่ครับหยิบไอ้ดินปืนเนี่ยครับที่ในเป้แกมาถึงวากาตาเลยแกก็โรยลงมาข้างหลังอะโรยไปที่บนพื้นนั่นคือแกก็ต้องแกแกเคยสถานการณ์เฉพาะหน้าคนแกก็โรยดินปืนไปทีนี้นอนหลับครับเพื่อนๆป้าก็เป็นปกตินะครับจิงรีดได้ก็ลงเป็นปกติทีนี้ไอ้ยาคนลุกเดี๋ยวนี้พอลาวถึงพอเป็นปกติปุ๊บแกก็นอนนอนไปจนถึงหัวเช้าเลยนะครับพอหัวเช้าก็นกก็ได้ก็ร้องเป็นปกติทีนี้ขางเลยก็ทักสัตว์มากมายมากินลูกเรยนะครับแกก็ไม่ยิงแล้วทีนี้แกก็เก็บลงไปเลยม้วนเนี่ยพอไปถึงม้วนก็ไม่ใช่มีแล้วครับเพื่อนๆม้วนให้เลยซูนไปถึงก็เดินออกจากป่านะครับไปถึงเขตหมู่บ้านกับโตกับป่าแล้วทีนี้แกเดินออกไปถึงชายป่าแล้วถึงนายแดงเล่งขึ้นมากูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วก็วิ่งเลยนะครับนายแดงวิ่งวิ่งเข้าป่านะครับการเดือนนั้นรู้แล้ว ว่าเป็นเจ้าที่เอาชีวิตไปแล้วนะครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ก็ผมก็เหลาระกิดครับคืนนี้ ซึ่งกทีนี้ผ่านเดือนตั้งสตินะครับเก็บไปถึงหมู่บ้านแต่นี้แกก็ไปห้าครับห้าวิธีนะครับไปห้าตำราบังเอิญแกไปพบคนเกนะครับคนนึงแกก็บอกว่านั่นเนี่ยให้ไปเกะเจ้าที่เจ้าทางเสียเอาวัวหมูไปวัวไก่ตัวหนึ่งลาวขวดหนึ่งเพราะว่าเพื่อนของมึงไปลบลู่เจ้าที่เจ้าทางไปปากไม่ดีใช่ก็ถึงกทีนี้เลยแกก็เตรียมกล้องเตรียมเรื่อยทีนี้ก็เอาไปถึงไหว้นะครับก่อนเดี๋ยวว่าข้าวปานนกเงียบอะไรเงียบเม็ดเลยนะครับเสียงในป่านี่เงียบ ผิดปกติ แกก็ไปตั้งไหว้ทีนี้ก็ ทางลมทางฝนมานะครับฝนพงเลยทางลมทางฝนทางอู้ฟ้าร้องพอไหว้เสร็จก็ขวาปืดเม็ดเลยนะครับเงียบเม็ดทีนี้พอแกไหว้เสร็จแกก็ว่าอืมไอ้ที่ว่าผิดพลาดปันปลือลูกหลานลบลู่เลยก็ขออภัยด้วยนี่ลูกหลานก็มาขอขามาแล้วทีนี้ขวาปืดนะครับพอเปิดแป๊บ แกก็เตียวว่าเปือนแกทีนี้แกดูนะมันถึงวันลาว่าเปือน ก็ไปพบอยู่ใต้คนใช้กันเลยเพื่อนเพื่อน คนใช้ที่แกยิงม้วน นอนอยู่ นอนคือว่า โบบแล้วอีตายแล้วนั่นคือแบบมันคือว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยตอนป่ากลับบ้านป่ากลับบ้านก็คือพอป่ามาถึงบ้านนายแดงก็เล่งออกมากูไม่ข้าวแล้วในป่าถึงว่ากูไม่ข้าวแล้วไอ้ผันเปลือกูไม่ข้าวแล้วให้ตายผันเปลืออดผันเปลือกูไม่ข้าวแล้วแกว่าแบบนั้นถึงหลังจากนั้นผ่านเดือนแกก็ไม่พาเคยไปเลยในป่านะครับเพราะว่ามีคนปากไม่ดีถ้าคนปากไม่ดีนี่ไม่ได้เลยอันตรายนะครับข้าวป่านี่เดี๋ยวถักเดี๋ยวแบบพูดไม่ได้เลยเนี่ยที่ผมอยากบอกเพื่อนๆคือว่าถ้าคิดอีข้าวป่าอย่าทักอย่าพูดมากอย่าสงสัยอะไรสักสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ก็ ถึงมาเล่นเรื่องเสือสมิงตะกิดนะครับเพื่อนๆเสือสมิงนะครับมันมีอยู่สามประเภทนะครับเสือสมิงนะครับเพื่อนๆงงแล้วว่าเสือสมิงสามประเภทเพื่อนๆประเภทที่หนึ่งนะครับมีเรื่องราวอยู่ว่าชายคนหนึ่งนะครับเพลงวิชาอาคมคือว่าแกเพราะว่าเรื่องวิชาอาคมอะไรแกไปเอามาเม็ดมาใส่ตัวนะครับมาซักยันเอามาถงวิชาอะไรไม่ดีแกเอามาใส่ตัวเม็ดจนว่าแกคุมไม่อยู่นะครับซึ่งก็กลายเป็นเสือเข้าป่าถึงพอเป็นเสือเข้าป่าอะไรทีนี้เดี๋ยวมาคบนะครับมาคบชาวบ้านคบนายพรานคบอะไรไปเนี่ย คบจนว่าคือพอทุกวันพระแกก็จะกลายเป็นเสือสมิงแล้วทีนี้พออยู่ๆไปก็คือแกกลายเป็นเสือเต็มตัวเลยเป็นเสือสมิงเป็นคือบางทีก็กลายเป็นผู้หญิงมั่งเดี๋ยวโลกแปลงร่างกลายเป็นคนเดี๋ยวห้ามพี่น้องมามั่งว่าเออพี่น้องไม่บายเลยไปเนี่ยเดี๋ยวมาลอกนะครับเป็นเพื่อนมั่งเป็นพ่อแม่มั่งแปลงร่างประเภทที่สองแล้วครับเพื่อนๆประเภทที่สองนี่คือว่าเสื้อสมิงเหมือนกันนะครับประเภทที่สองนี่คือว่าเป็นเสื้อธรรมดานะครับผมก็มีอยู่ในพรานคนนึงนะครับก้าวไปในป่าจะก้าวไปล่าสัตว์ล่าสัตว์ถึงปากไม่ดีครับเพื่อนๆไปเที่ยวพูดเที่ยวไรไปเนี่ยทีนี้ว่าอันพบเสื้อเสื้อครบถึงวิญญาณคนนั้นแหละข่าวทิ้งเสื้ออาฆาตนะครับไหลฆ่าเรือได้ปะเนี่ยข่าวเสื้อทีนี้ก็ก็เลยเป็นการเสื้ออันก็คือเป็นไปฆ่าแต่ชาวบ้านนะครับฆ่าแต่คนฆ่าแต่นั่นฆ่าจนวิญญาณไม่รู้กี่ดวงทีนี้วิชาก็เก่งกล้าก็รวยคือกลายเป็นเสื้อแปลงร่างได้ทีนี้เป็นกลายเป็นสมิงนะครับแปลงร่างเป็นคนได้เป็นผู้หญิงได้ทีนี้อันนี้ประเภทที่สองนะครับประเภทที่สามนี่คือว่าเป็นในป่าลึกนะครับผมเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับเป็นเสื้อสมิงก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะครับแปลงร่างเป็นคนก็ได้เหมือนกัน ประเภทที่สามคือเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม <laughs> ยกมือไหว้ก็แล้วเล้งเออคนโปงเลยผมมาคนเดียวนี้ผมไม่ค่อยนัดเท่าใดนี่ครับ ก็ยังมีเรื่องนึงแล้วนะครับเพื่อนๆเรื่องที่สองนี่คือเป็นเรื่อง เกี่ยวกับชาวบ้านนะครับขึ้นไปหาเป็นไอ้พวกยาเป็นเครื่องยาเป็นสมุนไพรนะครับผมในป่ามีคนอีสานนะครับมาอยู่นัวเย่นะครับพระโตเย่นะครับซึ่งก็เกณฑ์เป็นคนเดียวว่าเก่งนะครับหาพวกสมุนไพรพวกรักษาโรคทุกชนิดแกก็ไปหาเล็กๆนี่คือว่าสวนตามเที่ยวระนองชุมพรเที่ยวพะโตเย่ตานวลคือวัวสวนจะเป็นป่าหมดนะครับเพื่อนๆก็รู้ดีนะครับถ้าคุณพื้นที่แกแต่เด็กๆแกก็ไปหาวัวสวนนะครับเพราะว่าอู้พบเด็กๆพบก็ดีใจนะครับเป็นตัวยาอยากทีหลังก็อีห้าตัวยาอยากวันเลยมันไม่มีต้องก้าวป่าลึกไปพบบัวตูมเป็นพวกสบู่เลือดซึ่งไปเอาอยู่เรื่อยนะครับทีนี้ไม่รู้แกเป็นนึกหรือวันนั้นแกไปทำไม่ดีไม่ได้นะครับแกไปกินไอ้เนี่ยกินข้าวแกไม่ได้ตังค์ให้เจ้าถีนะครับแกไปเก็บบัวตูมแล้วซึ่งแกไม่ได้ตังค์ให้เจ้าถีมีผู้หญิงมาช่วยนี่มาชวนแกไปอยู่ด้วยแกก็ไปคุณตาคือว่าเป็นคนแบบประเภทตาโลนี่แกก็ไปไปต้องไปพบคุ้มทองมันเปิดพบคุ้มทองตรงแกก็ไปอยู่กับพี่กันนะซึ่งชาวบ้านคนแต่วันก็ว่าแกว่าเป็นอู้หน้านัดนี่ไม่เจอแกถึงนี้ก็ไปเลหม้อเหมือนกันก็ว่าแกยังอยู่นะครับอยู่ในป่านั้นแหละมีพี่เจ้าป่าอยู่ก็แกทีนี้ก็เขาไปกันเลยไปตามมาแกต้องไปไหว้เจ้าที่เหมือนกันแต่ว่าพบแกพบแกก็แกไปเจอ มันมีถ้ำนะครับเพื่อนๆแกไปอยู่ในถ้ำเห็นว่ามันเป็นไม่ใช่ว่าเชิงถ้ำมันเป็นในเรือสมัยก่อนเป็นเรือเรือคุดนะครับ ซึ่งมันอยู่บนบนสั้นบ่ดีอยู่บนสั้นโกบนสั้นโกมันจะมีซ่าน้ำเห็นก็บอกอ่ะนะที่ปลายเย่นู้นไม่รู้มารู้ชนกับราน้องตรงนี้ไหมไม่รู้ ถึงก็แกไปอยู่ในถ้ำมันอยู่ในที่โคคุดเรือเนี่ยเขาชวนลบบานแกว่าแกไม่กลับแกว่านี่แกมีทองเพ่แกเดี๋ยวถือลูกฮีนั่นแกให้ชาวบ้านเล่ว่านี่ทองแกชาวบ้านต้องมัดแกไปมัดถวยกันมัดพาไปบ้านแกก็เดี๋ยวพาลูกฮีนั่นเนี่ยแกว่าทองจนว่าแกสมองหรือประสาทเสียทุกวันเนี่ยแกคือแกว่าทองนะแกว่าลูกฮีนั่นเป็นทองเลยเพื่อนๆกินเลยนี่ผมเชื่อเรื่องลี้ลับกันนี้นะครับป้าอย่าทักอย่าโทษอย่าโลภมากนะครับเป็นอะไรที่ว่าของที่ว่าเราชอบเราอย่าไปโลภมากอย่าไปเอาเอาสักครั้งได้ครั้งสองครั้งแต่เห็นประจำเอาประจำก็ไม่ได้เพื่อนๆถือว่าเราไม่ได้ข้อเขาไม่ได้คือเอาไปแบบเบียดเบียนนะครับไม่ได้เลยแหละลูกยินอย่างนึงครับลูกยินเนี่ยผมเคยกันประสบการณ์กับตัวเองหลาลูกยินมีอยู่คลิปนึงนะครับผมไปท้ายบนน้ำตกเป็นเมืองคานะครับไม่ถึงเมืองคาที่เป็นเมืองเล็กมีอันไปหาไปพบลูกยินลูกยินคล้ายๆเหลนะครับน้ำหนักจะไม่เหมือนเปื่อนก้อนสีดำ ถึงก็ไปพบลูกยีนั่นเมียก็ว่าไงผมเล่ผมโยนทุ่ม พอโยนทุ่มเมียพบแล้วผมก็เดินไม่ใช่พบนี่ผมเดินผมไปหาไม้ด่างนะ ผมก็ไม่พบไม้ด่างก็ไม่พบ คนนั้นเจ้าตีน่าจะเร่ง เพราะว่าบนเมืองมีคนตายเยอะนะครับถึงก็ เมียไปพบหินในชั่วแต่เป็นคล้ายๆเพชรนะครับ ผมมองเข้าไปข้างในมันจะเป็นเพชรมันเลยเป็นเป็นเพชร เมียครับเอากลับบ้าน เล่นะ เพราะว่าผมไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องของมันนั้นเมียเอากลับบ้านเอามาตั้งถึงเพื่อนๆว่าเผื่อจากผมนะผมได้ตังเดือนเดือนไล่ตังเพื่อนๆนะกลายเป็นผม ทำธุรกิจเลยไม่ได้เลยไม่มีคนมาไม่มีคือว่าธุรกิจของผมได้ทำอยู่คือผมเลี้ยงไม้ด่างขายขายไม่ได้เลยเพื่อนๆเป็นเดือนที่ขายไม่ได้แล้วก็รบกับเมียไม่หยุดนะครับเพื่อนๆเมียเอาไปโยนโยนหน้าบ้านพอโยนปุ๊บเพื่อนๆว่าอยู่ได้สักสี่ห้าวันได้ผมทีนี้ตังข้าวไม่หยุดทีนี้ตังมาไม่หยุดนั่นแหละเป็นโค้งที่ว่าเปลกเพื่อนๆนู่น นี่ไม่เชื่ออย่าลบลู่ ก็เรื่องราวของผมเพื่อนๆเอาไปพิจารณาเองนะครับใช้จักรยานในการรับชมเหมือนเดิมนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับเพราะว่ามีอายุคนเดียวที่บ้าน ก็สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย